ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีวิธีการตรวจเช็คน้ำยาแอร์นะครับว่าน้ำยาแอร์ยังเต็มอยู่ไหมนะครับน้ำยาแอร์ขาดไหมนะครับมาแนะนำนะครับซึ่งในการตรวจเช็คนั้นก็ท่านสามารถตรวจเช็คได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมืออะไรนะครับก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับผมขออธิบายแนวทางในการตรวจเช็คก่อนนะครับ ครับผมขออธิบายในกระบวนการทำงานของระบบน้ำยาแอร์นิดหนึ่งนะครับเริ่มต้นจากตัวคอมเพรสเซอร์แอร์ก่อนครับตัวคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับมันมีหน้าที่ในการดูดน้ำยาแอร์เพื่ออัดน้ำยาแอร์เพิ่มแรงดันน้ำยาแอร์ไปที่คอนเดนเซอร์หรือคอยล์ร้อนนะครับคอยล์ร้อนก็มีหน้าที่ในการระบายความร้อนนะครับให้เย็นลงนะครับเมื่อระบายเสร็จนะครับมันจะส่งไปที่ cap tube นะครับ cap tube นี่คือตัวอุปกรณ์ลดความดันของน้ำยาแอร์นะครับเมื่อลดความดันของน้ำยาแอร์แล้วนะน้ำยาแอร์นั้นก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำลงนะครับพูดง่ายๆคือมีอุณหภูมิที่เย็นลงนะครับแล้วฉีดนะครับฉีด น้ำยาแอร์เป็นฝอยละอองนะครับเพื่อส่งไปที่คอยล์เย็นนะครับหรือ evaporator นะครับตัว evaporator นั้นก็จะ เป่าเป็นลมเย็นออกมานะครับแล้วส่งกลับมาที่คอมเพรสเซอร์แอร์เหมือนเดิมจะวนอยู่ในระบบอย่างนี้ตลอดไปโดยน้ำยาแอร์จะไม่สามารถรั่วหรือหายไปไหนได้นะครับถ้าไม่เกิดการรั่วของท่อหรือของ ซึมถ้าไม่เกิดการรั่วของท่อหรือการซึมตามรอยต่อ ของแอร์นะครับ ทีนี้ในการตรวจเช็คว่าน้ำยาแอร์นั้น ยังเต็มอยู่ไหมนะครับขาดหายไปไหมเหลือน้อยไหมนะครับก็ตรวจเช็คได้นะครับจุดแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของคอยล์ร้อนนะครับเมื่อน้ำยาแอร์นะครับถูกส่งจากคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์นั้นมีหน้าที่ในการอัด อัดน้ำยาแอร์นะครับแล้วเพิ่มแรงดัน ให้มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นส่งมาที่คอยล์ร้อนนะครับคอยล์ร้อนมันมีหน้าที่ในการระบายความร้อน ฉะนั้นแล้วลมที่เป่าที่ระบายออกมานะครับเป็นที่เป่าออกมานะครับลมที่เป่าออกมาจากพัดลมที่คอยล์ร้อนจะเป็นลมร้อน นะครับถ้าเป็นลมร้อนก็แสดงว่ามีน้ำยาแอร์ในระบบ น้ำยาแอร์ยังเต็มอยู่ นะครับแต่ถ้าลมที่เป่าออกมาคือเป็นลมเปล่าลมทั่วๆไปนะครับแสดงว่าไม่มีน้ำยาแอร์ไหลในระบบ นะครับ ไม่มีน้ำยาแอร์ไหลในระบบหรือน้ำยาแอร์น้อยนะครับก็ ก็จะกลายเป็นว่าถ้าลมร้อน แสดงว่ามีน้ำยาแอร์ในระบบแล้วก็น้ำยาแอร์ยังเต็มอยู่ ถ้าเป็นลมธรรมดาลมเปล่าแสดงว่าน้ำยาแอร์เหลือน้อยหรือน้ำยาแอร์หมดหรือน้ำยาแอร์ไม่มีนะครับ พอส่งออกมานะครับ ถึง cap tube นะครับถึง cap tube ไอตัว cap tube นั้นก็จะปรับแรงดัน ปรับความดันของน้ำยาแอร์ให้ต่ำลง นะครับ เมื่อต่ำลงแล้วเนี่ยอุณหภูมิของน้ำยาแอร์เนี่ย จะเย็นลงมาก นะครับ ก็ส่งไปทางท่อเล็กนะครับ ส่งไปทางท่อเล็ก ไปที่ evaporator น้ำยาแอร์มีความเย็นอยู่นะครับ evaporator ก็เป่าเป็นลมเย็นออกมานะครับ ซึ่งน้ำยาแอร์ก็ยังเย็นอยู่นะครับ ก็ไหลออกมา ไหลจากออกไหลออกจาก evaporator ส่งมาทางท่อใหญ่นะครับ ทางท่อใหญ่นะครับ ซึ่งน้ำยาแอร์นั้นก็ยังยังเหลือความเย็นอยู่บ้าง ก็ทำให้ท่อใหญ่นั้นเย็นนะครับ เวลาเราตรวจเช็คว่ามีน้ำยาแอร์ในระบบไหมท่านเราเราก็จะจับดูที่ท่อใหญ่นะถ้าท่อใหญ่นั้นเย็นอยู่ แสดงว่าน้ำยาแอร์นั้นยังเต็มอยู่ เพราะว่าสารทำความเย็นที่ส่งถูกส่งมาจากอีวานั้นยังมีความเย็นหลงเหลืออยู่ ทำให้ ท่อใหญ่นั้นมีความเย็น นะครับ มีความเย็น มีความเย็นมีแล้วก็มีน้ำเกาะนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาเราตรวจเช็ค ถ้าจับดูท่อใหญ่มีความเย็นแล้วก็มีน้ำเกาะ ก็แสดงว่าน้ำยาแอร์ยังเต็มอยู่ และมีแรงดันที่ ในระบบที่ยังดีอยู่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ท่อใหญ่ร้อน ท่อใหญ่ร้อนไม่มีน้ำเกาะเลย แสดงว่าน้ำยาแอร์นั้น ที่ส่งมาจาก evaporator ส่งมาไม่ถึง น้ำยาแอร์ที่มีความเย็นนะครับ ส่งมาไม่ถึง เกิดจากอะไร เกิดจากน้ำยาแอร์เหลือน้อย น้ำยาแอร์ขาด มันส่งมาไม่ถึงท่อใหญ่ตรงนี้ก็จะร้อน นะครับสำหรับอาการที่น้ำยาแอร์เหลือน้อยหรือขาดนะครับ มันจะทำให้ตัว แรงดันน้ำยาแอร์เนี่ยต่ำ นะครับ เมื่อน้ำยาแอร์นะครับส่งผ่านคอยล์ร้อนมานะครับพัดลมนั้นก็กลายเป็นลมธรรมดาคือลมจะไม่ค่อยร้อนนะครับ มาถึง cap tube cap tube ก็ ปรับความดันนะครับให้ต่ำลงแล้วก็ฉีดเป็นฝอยละอองนะครับฝอยละอองนั้นก็จะมีความเย็นค่อนข้างสูงนะครับเมื่อลดแรงดันแล้วเนี่ย จะเกิดความเย็นค่อนข้างสูง เวลามันฉีดไปเนี่ยแรงดันมันต่ำมันฉีดไป ไม่ไปไปได้ไม่ไกลนะครับจึงเกิดเป็น น้ำแข็งเกาะที่ท่อเล็กนะครับพอน้ำแข็งเกาะที่ท่อเล็ก เราไปจับดูอ๋อเรารู้เลยว่า มีน้ำยาขาดหรือเหลือน้อยนะครับเราดูได้ตรงนี้นะครับน้ำแข็งเกาะน้ำแข็งบางส่วน น้ำยาแอร์บางส่วนนะครับก็จะถูกส่งไปที่ evaporator นะครับหรือคอยล์เย็นด้านใน มันก็จะเกิดเป็นน้ำแข็ง ที่เกาะที่ fin coil เหมือนกัน นะครับเกาะที่ fin coil เหมือนกัน ก็ตรงนี้เราก็ดูได้ถ้ามีน้ำแข็งเกาะที่ fin coil ก็แสดงว่าน้ำยาขาดเหลือน้อย นะครับรวมถึงลมที่ออกจากหน้าแอร์ที่คอยล์เย็นด้านใน จะออกไม่เต็มทุกช่องนะครับจะออกเป็นข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ก็แสดงว่าน้ำยาขาดเหลือน้อยนะครับ เราไปดูในตัวเครื่องนะครับว่ามันอยู่จุดไหนบ้างนะครับ ครับพอท่านเข้าใจแนวทางในการตรวจเช็คแล้วนะครับเรามาดูที่จุดแรกก่อนนะครับ จะเป็นคอยล์เย็นด้านในนะครับตัวนี้คอยล์เย็นด้านในนะครับเอาเป็นน้ำยาขาดก่อนนะครับน้ำยาขาดก่อนนะครับว่า ลักษณะของน้ำยาขาดเป็นยังไงนะครับ คือเวลา ลมที่ออกมานะครับ จากหน้าแอร์นี้นะครับถ้าน้ำยาขาดหรือเหลือน้อยนะครับ คือความเย็นนั้นมันจะออกช่องใดช่องหนึ่งนะครับ ช่องใดช่องหนึ่งคือจะออกไม่เต็มช่องพูดง่ายๆช่องนี้ เป็นลมเปล่านะครับลมออกด้านนี้ช่องนี้ลมเปล่าด้านนี้ช่องลมเปล่าและอีกด้านหนึ่ง เป็นลมที่มีความเย็น พูดง่ายๆลมที่ออกมานั้นเย็นเป็นบางช่อง ครับเย็นเป็นบางช่องตรงนี้นะครับก็สาเหตุมาจาก น้ำยาแอร์ขาดหรือน้ำยาแอร์เหลือน้อยนะครับ พอเปิดฝาครอบนะครับ พอเปิดฝาครอบออกนะครับก็จะมีน้ำแข็งเกาะ น้ำแข็งเกาะตามฟินคอยล์เป็นเกล็ดเล็กๆถ้ามองไปจะเป็นขาวๆอันนี้ก็แสดงว่าน้ำยาแอร์ขาดหรือเหลือน้อย นะครับ ต่อไปไปดูในส่วนของคอยล์ร้อนด้านนอกนะครับ ครับสำหรับคอยล์ร้อนด้านนอกนะครับก็เราก็มาเช็คก่อนเลยว่าอาการน้ำยาขาดหรือเหลือน้อยนะครับเช็คตรงไหนนะครับ จุดแรกนะครับที่เราที่เราจะดูนะครับถ้าน้ำยาขาดหรือเหลือน้อยนะครับ ตรงนี้ท่อเล็กนี้ใช่ไหมครับนี่นี่คือท่อเล็กนะครับ นี่คือท่อเล็ก ท่อเล็กนี้นะครับ คือท่อไฮนะครับมันจะมีน้ำแข็งเกาะนะครับ มันจะมีน้ำแข็งเกาะ น้ำแข็งเกาะตามท่อนะครับ ถ้าน้ำแข็งเกาะตามท่ออย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าน้ำยาขาดหรือเหลือน้อยนะครับ น้ำยาขาดหรือเหลือน้อย ต่อไปนะครับเป็นการดู ว่าน้ำยานั้นเต็มอยู่ไหมนะครับก็มีเพียงพอในระบบไหมนะครับก็มาดูที่ท่อใหญ่นะครับดูที่ท่อใหญ่ตรงนี้นะครับ ท่อใหญ่นี้ ท่อใหญ่นี้จะเย็นพอจับแล้วจะเย็น จับแล้วจะเย็น ครับเย็นแล้วก็ นะครับ เย็น มีน้ำเกาะนิดๆนะครับ มีน้ำเกาะนิดๆจะเย็น แสดงว่าน้ำยายังเต็มอยู่นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของพัดลมนะครับ พัดลม พัดลมที่ออกนะแรงดีแล้วก็ ร้อนนะครับลมที่ออกจากพัดลมเนี่ยครับ ลมที่ออกจากพัดลมนี้ลมเป็นลมร้อนนะครับแสดงว่า น้ำยายังเต็มอยู่นะครับยังเต็มอยู่ยังมีในระบบอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นลมเย็นล่ะ แต่ถ้าเป็นลมปกติล่ะครับถ้าเป็นลมปกติคือเป็นลมเปล่านะครับแสดงว่าน้ำยาไม่มีหรือน้ำยาขาดหรือเหลือน้อยนะครับดูที่ตรงนี้ได้ง่ายนะครับ สรุปก็คือ ถ้าน้ำยายังเต็มอยู่นะครับ เต็มอยู่ในระบบจะเป็นลมร้อนนะครับเป็นลมร้อนแล้วก็ ท่อใหญ่ตรงนี้นะครับ เย็นนะครับ ท่อใหญ่ตรงนี้เย็นนะครับ แต่ถ้าน้ำยาขาดหรือเหลือน้อยนะครับ ท่อเล็กตรงนี้จะเป็นน้ำแข็งนะครับ ท่อเล็กตรงนี้จะเป็นน้ำแข็งเกาะนะครับ น้ำแข็งเกาะ แล้วลมที่ออกมาจาก ลมที่ออกลมที่ออกมาจากคอยล์ร้อนนะครับมันจะเป็นลมเปล่าไม่มีมันไม่ได้ร้อนนะครับคือเป็นลมเปล่าคือลมทั่วไปนะครับตรงนี้แสดงว่าไม่มีน้ำยาไหลในระบบนะครับลมมันถึงเป็นลมเปล่าลมธรรมดานะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณมากนะครับ